สวัสดีครับ ผมนายทิติวัฒน์ วงศ์สุริยพัฒน์ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านยุบเสลี่ยง ตำบลกุตเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี หมู่บ้านของผมเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เมื่อปี 2563 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งหมู่บ้านของผม เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ซึ่งมีกิจกรรมหลายกิจกรรมดังนี้ ผมและชาวบ้านได้ใช้พื้นที่สาธารณะนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกว่า พื้นที่สระหลวงนะครับ ก็ตรงนั้นนะครับจะมีน้ำซึ่งเพียงพอต่อการเกษตรนะครับ คือปลูกผักที่เราไว้ใช้บริโภคภายในครัวเรือนนะครับ ก็จะมีชาวบ้านที่สนใจเข้ามาร่วมปลูกผัก เพื่อไว้กินไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน ที่เหลือก็แบ่งปันนะครับ ใครปลูกผักชนิดไหนนะครับ ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และหมู่บ้านของผมนะครับ ได้ร่วมกัน ทำปุ๋ยหมัก EM นะครับ แล้วก็พวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยต่างๆนะครับ ซึ่งเราผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์ใช้เองนะครับ ภายในหมู่บ้าน ก็จะมีถังหมักนะครับ ก็มาทำร่วมกัน ในเมื่อเราหมักใช้ได้แล้วเนี่ยเราก็เอาไปใช้ฉีดพ่นนะครับ หรือว่าเอาไปรดน้ำในแปลงผักของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
หมู่บ้านยุบเสลี่ยง มีกิจกรรมนะครับที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำถังขยะเปียกนะครับ เนื่องจาก มันจะช่วยลดขยะในครัวเรือนนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านของผมเนี่ยปัญหาขยะแทบจะไม่มีเลยนะครับ
ผลนะครับที่เราปลูกผักตรงนี้ที่ได้ผลผลิตใน ที่เอามาใช้บริโภคนะครับ ในครัวเรือนในหมู่บ้านเนี่ยเราก็ มีความคิดนะครับที่จะตั้ง ศูนย์เมล็ดพันธุ์ก็คือว่าตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักขึ้นมานะครับ ก็ มีศูนย์ ที่จัดตั้งเนี่ยอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ใครต้องการผัก ชนิดไหนนะครับ ก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ แล้วก็มี เงื่อนไขนะครับที่เราตกลงกันก็คือว่านำผัก ชนิดนี้ไปปลูกแล้วนะครับ เมื่อได้เมล็ดพันธุ์นะครับ หรือว่า ท่านใดนะครับที่มีผักชนิดอื่นเนี่ยก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อที่จะให้บุคคลอื่นนะครับ หรือว่า ครอบครัวต่อไปเนี่ยที่ปลูกผักนะครับในกลุ่มของเราเนี่ยเอาไปใช้นะครับ หมุนเวียนในการปลูกนะครับ เพื่อเราจะได้มีผักที่หลากหลายนะครับ ไว้กินไว้บริโภคนะครับ ในครัวเรือนนะครับ และผมมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่ง ได้รับความสนใจนะครับจากชาวบ้านนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ผมก็มีแนวคิดว่าเรา มีการส่งเสริมเนี่ยให้ชาวบ้านปลูกผักนะครับ ริมรั้วนะครับ หรือว่าทำแปลงผักในบริเวณรั้วบ้านเนี่ย เราก็ตั้งโครงการขึ้นมานะครับ ก็คือ เป็นโครงการของในหมู่บ้านของผมนี่แหละนะครับ ก็เป็นโครงการเล็กที่เราตั้งชื่อว่า ปลูกผัก ริมรั้วทำสวนครัวข้างบ้านนะครับ ก็ เราก็จัดประกวดแปลงผักนะครับ ภายในหมู่บ้านของเรา
นอกจากนี้หมู่บ้านของผมยังมี โคกหนองนาโมเดลนะครับที่ได้การสนับสนุน จากกรมการพัฒนาชุมชน ทั้งหมด 3 แปลงนะครับ ซึ่งทั้ง 3 แปลงนี้นะครับสามารถเป็นต้นแบบให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็ดีนะได้ปลูกของในบ้านกินไม่ต้องไปซื้อเขา ซื้อเป็นบางอย่างที่เราทำไม่ได้ ก็มีเดี๋ยวจะลงพริกอีกยังไม่ได้ลงเลย <laughs> ฝนมันยังไม่มา พวกตะไคร้หัวข่ากะเพราใบมังลักต้นหอม กระเทียมก็ปลูกเนาะแต่กู้ไปแล้วกระเทียมอ่ะ ก็ไม่ขายแบ่งกันกิน ใครไม่มีก็แบ่งเขากินไป ก็ไม่ได้ขายขายเป็นบางอย่างแต่ชะอมนี่ต้องขายเพราะมันเยอะกินไม่หมด แต่ถ้าเขาขอก็เขา คนไหนขอให้เก็บเอาเองเลยถ้าว่าตัด จะเอาไปขาย <laughs> ก็บอกงี้แหละเนาะมันตัดยากมันเป็นหนามเนาะชะอมอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือเรามาทำแบบเนี้ยชาวบ้านก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเราทำจริงๆแล้วมันได้ผลจริงๆอย่างเงี้ยผมก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจครับที่เห็นชาวบ้านมีความสุขนะครับ